ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube นะคะ คุณครูน้ำใจ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำงานค่ะ ก็คือตัดใบไม้ค่ะ ตัดใบไม้นะคะ สถานที่ตรงนี้ไม่ใช่บ้านครูนะคะ เป็นบ้านที่ติดกัน ก็จะมีกำแพงค่ะ นี่ค่ะ ส่วนบ้านครูจะอยู่นี่ค่ะ สวนมินิของครู ทีนี้ใบไม้อะ <coughs> ใบไม้นะคะ มันเยอะจัด ก็ไปบังต้นไม้ของครูที่อยู่ข้างล่างอะค่ะ ก็ทำให้ไม่งาม <coughs> ก็เลยขออนุญาตน้องเขาว่า มาขอตัดทางด้านส่วนบ้านของเขา น้องก็บอกโอเค <laughs> นะคะ ตอนนี้ครูก็จะตัดปีนขึ้นไปตัดไอ้ใบอะไรก่อน ต้นทองอุไรอะค่ะ นี่ค่ะ ต้นทองอุไร นี่นะคะ ต้นทองอุไร แล้วก็จะมีดอกไม้ มีดอกเข็มค่ะ ต้นทองอุไร นี่ดอกเข็มนะคะ เห็นไหมคะ ดอกเข็ม <laughs> ดอกเข็มเก็บไว้ค่ะ ดอกเข็มเราไม่ตัดนะคะ เราก็จะตัดแต่กิ่งที่ไม่มีดอก เราจะตัดกิ่งที่ไม่มีดอกนะคะค่ะ กิ่งที่ไม่มีดอกนะคะ ไปบังแสงแดดค่ะ ก็บังแสงแดดหมดเลยทำให้แดดส่องเข้าไปไม่ถึงต้นไม้ที่เราปลูกเป็นกระถางนะคะ ตัดออกค่ะกิ่งแห้งแล้วก็ตัดออก ตัดออกให้หมดเลย มันจะได้สว่างโล่งๆครูปลูกกล้วยไม้ไว้ ปลูกกล้วยไม้ไว้อะค่ะ ตัดออกตัดออก ตัดออกนะคะ ครูต้องปีนขึ้นไปค่ะ <laughs> ต้องปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปแล้วก็ตัด อันนี้จะอยู่สูงหน่อย ปีนขึ้นไปตัดค่ะ ถ่ายทำคนเดียว มือหนึ่งถือกล้อง อีกมือหนึ่งก็ตัดนะ <coughs> ถ่ายทำคนเดียว <coughs> โอ๊ยโอ๊ย หล่น เนี่ยเขา สวนนี่คือสวน mini garden ของคุณครู อยู่มุมนี้ค่ะสวน mini garden ครูก็จะตัดนะคะ ตัดกิ่งหม่อนเบอร์รี่ด้วยค่ะ เพราะก็เข้าไปบัง แก้วมุกดาค่ะ นี่นะคะ ดอกแก้วมุกดา ออกดอกตูมเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ1ช่อ2ช่อ3ช่อ4 5 6 7 8 9 10โอ้เต็มเลย11 12นู่นค่ะ <laughs> เนี่ย ดอกแก้วมุกดานะคะกำลังออกดอกตูมเยอะเลยนะคะ ออกดอกตูมเยอะเลย แก้วมุกดา อุ้ยอุ้ย หล่นไปบ้านครูเดี๋ยวให้เก็บ โอเค ตัดกิ่งนี้ซะหน่อย กรรไกรมันก็เล็กเนาะมันไม่เล็กแล้วก็เก่าแล้วก็ไม่ค่อยคม แต่โชคดีที่ว่า กิ่งก้านของทองอุไรอ่ะเขาจะเปราะ เขาไม่เหนียว ก็ตัดง่าย นะคะก็จะตัดง่าย <laughs> วันนี้ดูครูทำงานนะ ทำงาน <laughs> ทำงานทำงานค่ะ ทำงานค่ะ นานๆจะดูครูน้ำใจ ทำงานแบบนี้สักทีส่วนมากก็จะเห็นครูน้ำใจปลูกอะไรปลูกบอนสีนะลงกระถางประมาณนั้น โอเค เยอะและเดี๋ยวจะพามาดูมุมนี้มั่ง ครูจะตัดอะไร ตัดกิ่งหม่อนเบอร์รี่ค่ะ กิ่งหม่อนเบอร์รี่นะคะ แล้วจะให้ดูลูกหม่อนเบอร์รี่ด้วยเขาออกลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ กิ่งหม่อนเบอร์รี่ค่ะ นะคะนี่คือกิ่งหม่อนเบอร์รี่นะคะ เราจะตัดออก เขากำลังให้ลูกพอดี นะคะ กำลังให้ลูกพอดีเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูลูก เก็บมากินได้เลยค่ะ ลูกบอนเบอร์รี่ แก่แล้วค่ะ สุกแล้ว นี่ค่ะ นี่พวงเบ้อเริ่มเลย พวงเบ้อเริ่มเลย ได้มา3ลูกเนี่ย3ลูก3ลูกทานให้ดูนะ หวานอร่อย หวานอร่อย อยู่ตรงนี้ก็พวงหนึ่ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ไม่น่าจะเห็น น้ำใจจะเด็ดมา นี่ค่ะ <laughs> กล้องส่องไม่ตรงมือ นี่ค่ะ ปลอดสารพิษ เพราะเราไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย ครูจะวางกล้องแล้วนะ เมื่อย เมื่อยมือ กล้องครูก็สูงแค่นี้นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ ปกติแล้วคุณน้ำใจจะเก็บเยอะๆแล้วก็ไปปั่นใส่น้ำเชื่อมนิดนึง นะคะ อร่อย แค่นี้ก็ได้เหงื่อแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะขยับขากล้องให้สูงขึ้นนิดนึงนะคะ จะขยับให้สูงหน่อย ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะ สูงได้แค่นี้ค่ะ สูงได้แค่นี้ สูงได้แค่นี้ค่ะ สูงได้แค่นี้ ครูจะตัดต่อนะ บอนเบอร์รี่ ยังมีอีกหลายกิ่ง ยังมีอีกหลายกิ่ง คุณครูตัดไม่ถึง มันต้องปีนขึ้นไปบนกำแพง เนี่ย ต้องไปเหยียบบนกำแพง คุณครูไม่กล้าปีนขึ้นไปเหยียบ เดี๋ยวพลาดตกลงมาแล้ว โอ้โห คนแก่อย่างเรานะ กระดูก <laughs> ต้องระวัง <coughs> ต้องระวัง ตัดเท่าที่เราตัดได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ มี นี่ค่ะ มีลูกค่ะ ลูกเขาเยอะเลย ลูกเขาเยอะนะ เนี่ยค่ะ เด็ดได้กินได้เลย แต่เขาแดงติดนิ้วเลยฮะ แดงติดนิ้วเลย อีกสักหน่อย ตัดออกอีกนิดนึง โอเคแล้วค่ะ คุณน้ำใจเหนื่อยแล้วค่ะ โอเคแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ ก็ขอนั่งพักก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะต้องตัดซอยย่อยให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเก็บแพ็คใส่ถุง รอให้รถขยะมาขนไปนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะคะ ชมให้จบคลิปนะคะ ขอบคุณมากเลย บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ พี่น้องชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะ